ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ คุณจะสามารถทำตามความฝันของคุณได้สำเร็จหรือไม่ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Justice The Hangman The Magician The Chariot ขอไพ่ออราเคิลหนึ่งใบนะคะ New Start and Wisdom คุณมีความฝันบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่านี่คือความฝันอันสูงสุดที่คุณอยากก้าวไปให้ถึง คุณรู้สึกว่าหากตัวคุณสามารถทำได้สำเร็จนะคะ ชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับความสุขที่คุณตามหา ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงทางด้านของการงานการเงิน มีความมั่นคงทางด้านของจิตวิญญาณ อยากที่จะให้ใครบางคนมาชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับคุณ ให้คุณหลุดจากพันธนาการบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้ตัวคุณมีอิสระในชีวิตมากขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องมีความชัดเจนกับตัวเอง มีความเด็ดขาด มีความมุ่งมั่นจริงจังในการทำสิ่งสิ่งนี้ค่ะ คุณต้องเชื่อใจในตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวคุณพบเจอกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ มีพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณที่ซ่อนอยู่ เพียงแต่ว่าคุณต้องพยายามศึกษาหาความรู้อยู่เสมอในสิ่งที่คุณลงมือทำ มีความภาคเพียร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสิ่งสิ่งนี้ค่ะ แล้วตัวคุณก็จะสามารถลับคมความรู้ของคุณให้มันเฉียบแหลมมากขึ้นนะคะ เพราะไพ่บอกว่าหากคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้น มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสติปัญญาทั้งหมดนะคะ แล้วตัวคุณนะคะ ก็จะสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฝันไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ